นี่มาแล้วรอดตายแล้วรอดตายแล้ว <laughs> เออ รอดตายแล้วตู <laughs> โอ้ยไหลปุยลุยไปหวายคูณแปดว้ายเต็มกราฟครับจ้า เอ้ย สวัสดีจ้า เฮ้ย อยู่กับเฮียหลามสุดหล่ออีกแล้วนะจ๊ะนะจ๊ะ วันนี้พกทุนมาหน่อยนึงเออ พกมาสามร้อยนะพี่น้องเนาะเอออยากมาลองมึงวะ เออช่วงต้นเดือนมันจะแจกจริงหรือเปล่าผมเคยได้เฮียเคยได้เกมนี้นะจ๊ะสาวถ้ำแอตแทกนะจ๊ะเออเฮียเคยได้ทุนน้อยก็แตกดีเหมือนกันเกมนี้เออช่วงต้นเดือนมันต้องแจกอยู่แล้วโอเคไม่พูดมากเจ็บคอ <laughs> เออมันต้องแจกเฮียมั่นใจเลยว่ามันต้องแจกเฮียขอเริ่ม bet หาเลยกันอืมไม่พูดมากเจ็บคอกดเลย <laughs> เออไหลไปลุยไป ส่งเข้าดีเห็นบ่เห็นบ่อืมแต่ว่า เฮียจะไม่กด auto เอาดิเออเฮียจะไม่กด auto อืม เฮียจะค่อยๆกดไปค่อยๆปั่นไปเออได้ทุนมาค่อยเพิ่ม bet ไล่ bet ไต่ bet นะจ๊ะนะจ๊ะ <laughs> เออไหลไปลุยไปเอ้ยตัวเจขอได้ป่ะขอได้โลโลสีน้ำเงินเบอร์เฮ้ย <laughs> มาหมูเขียวก็มาเฮ้ยเต็มคาราเบล <laughs> ของจริงเออสาวถ้ำเอสแจ็ค สาวถ้ำนาเกลือนะจ๊ะ <laughs> แต่ไม่น่าจะเกลือแล้วแหละวันนี้เนี่ยจ่ายดีเหลือเกินเออเฮียเคยได้ไม่นั้นเฮีย เฮียก็อยากรู้เหมือนกันเออเคยได้แล้วแบบมาลองอีกครั้งดูว่ามันจะแตกไหมมันจะเข้าดีไหมเฮียเคยได้ช่วงต้นเดือนเออ แต่ตอนนั้นเฮียพกทุนมาหนาเออแล้วทีนี้เฮียอยากลองทุนต่ำดูเออว่ามันจะได้ได้ถอนหรือเปล่าเออแต่มันเข้าดี เออเออมันเข้าดีจริงๆหลังจากที่แบบค่าย พี จี มันดูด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 มาเนาะช่วง อ่าสิ้นเดือนเดือนที่แล้วนะ <laughs> นี่ถ้าวายมาอย่างนี้สังเกตได้เลยนี่หมูสีหมูสีชมพู <laughs> เต็มกราฟครับจ้า เอ้ยป้าดถ้ามีวายนี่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 เนี่ยเห็นไหมมันมา bet ห้าครับโอ้ย โอ้ของจริงเข้าดี scatter สี่ตัวนะจ๊ะเออได้สิบหมุนฟรี มามันลุ้นช่วยเฮียหลามหน่อยนะจ๊ะพกทุนมาสามร้อยวันนี้เออเฮียอยากมาลองของสาวถ้ำจะเป็นถ้ำทองหรือถ้ำเกลือเออแต่ตอนนี้เข้ามาแล้ว สองพันเก้าร้อย เออ เดี๋ยวจบ bet จบ free spin นี้นะเฮียจะเพิ่ม bet ไปอีกเออ แต่เฮียจะไม่เพิ่มแบบเข้ามาเพิ่มเพิ่มเพิ่มเลยเด้อเออแล้วก็ไม่ให้มันกด auto ด้วยเออมันดูดให้มันกด auto ให้อ่ะเออ นี่ ไหลไปลุยไปคูณสิบแล้วเหรอเหลือสองรอบเหลือสองรอบมาหรือเปล่าเหลือหนึ่งรอบหนึ่งรอบมาหรือเปล่าโอ้ย นึกว่าจะมาสักพันสองพันพอได้แบบเพิ่มเบ็ด ยังไงดี ยังไงดี เอ้ยอย่าไปหยองเรามั่นใจอยู่แล้วไปเฮาจัดไปเบ็ดสามสิบไป เมดก็เมดวะเออเมดก็เติมไป <laughs> ไม่แนะนำให้ทำตามนะจ๊ะนะจ๊ะ <laughs> เออดูเพื่อความบันเทิงโอเคหรือเปล่าเออ <laughs> เออเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำควรมีผู้ใหญ่ยืนอยู่ข้างๆเด้อย่าไปแอบเล่นในห้องเด้เมดเด้ <laughs> เฮ้ยหยอกหยอกหยอกเออมาแล้วบร เออสวัสดีด้วยจ๊ะสวัสดีคนที่เพิ่งเข้ามารับชมคลิปเป็นครั้งแรกนะจ๊ะนะจ๊ะ <laughs> เฮียฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด sub ให้เฮียด้วยนะจ๊ะกดกระดิ่งด้วยเด้อเฮียลงคลิปทุกวันเด้เออลงคลิปทุกบ่ายสองอืม เขามาเมืองเฮียได้แต่อย่าอย่าดูเฉยๆ <laughs> เออกดไลค์ให้เฮียด้วยพอได้เป็นกำลังใจนะจ๊ะนะจ๊ะ <laughs> เนี่ยคือเราดูแต่เงี้ย <laughs> มันเข่าดีเนาะเออก็อารมณ์ดีเป็นปกติ <laughs> จัดไปเป็นห้าสิบเออ อืมเฮียมั่นใจดิถ้าใครสนใจตามเฮียได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะจ๊ะเออเฮียจะปักหมุดไว้อยู่ในช่องคอมเมนต์นะจ๊ะนะจ๊ะเฮ้ยหมูสีชมพูก็มามันเป็นหมูบ่เออหมูหมดแหละ <laughs> เออบางคนเขาเรียกหน้าม่วงหน้าม่วงนะจ๊ะ <laughs> เออไปเป็นรอยไปเออยาวไปยาวไป เข้ามาขนาดนี้ไหลดีขนาดนี้สังเกตได้เลยเออถ้าสัญลักษณ์ที่มันแพงๆนะจ๊ะพวกเป็นอ่าหน้าม่วงหน้าทองเออหน้าหน้าทองหน้าหน้าม่วงนะจ๊ะหมูสีชมพูหมูเขียว ถ้ามันมาโผล่ข้างหน้าบ่อยๆแล้วมันเข้าลายมันจ่ายดีเออก็แสดงว่ามันแจกวันนั้นเออ มันแจกในมือนั้นแต่ว่าถ้ามาแล้วมันไม่เข้าลายเลย เปลี่ยนเกมเลยพี่น้อง <laughs> เปลี่ยนเกมนี้เลยเออ ไม่นั้นหมดตรวจแน่นอน <laughs> เฮ้ยเห็นบอเห็นบอเห็นบอพอ big win มารอบนึงแล้วมันส่งสีดูดขึ้นได้ปะเนี่ยเออลองกดเทอร์โบดูเออมาจัดไปเออสองรอบอืม bet สองร้อยขอจากสองรอบมาหรือเปล่ามาหรือเปล่าไหลไปหรือไปเปลี่ยนหรือเปล่าเปลี่ยนเป็นตัวเจเฉยฮัลโหล เอ้ยหมูสีบัวขอเคด้วยช่องแรกเอ้ยตัวเจมาอยู่ได้รู้ตัวไหลตัวไหลตัวไหลไปลุยไปขอเคด้วยเคด้วยช่องแรก อืมเออ เออ เออ ไหลเงาเงาเออขอเอ้ยหมูหมูหมูชมพูมาไหมหมาวิ อืมไม่ใช่ว่ามาแล้วเข้ามาแล้วเฮียกด bet หนักเลยเด้เออ เฮียไล่จาก bet ห้าก่อนนะจ๊ะเออ ถ้าคนเข้ามาแล้วมาดูช่วงนี้ให้ย้อนกลับไปดูตอนแรกเด้อครับบ่เสือเออเฮียพกทุนมาสามร้อย เริ่มจาก bet ห้าเออ นี่มาแล้วรอดตายแล้วรอดตายแล้ว <laughs> เออ รอดตายแล้วตู <laughs> มาขอเงาเงามา ไหลไปลุยไปดอกแรกแหกมันแล้วเมื่อกี้นี่ <laughs> เอาอย่าแปลกซีฮัลโหลสาวทำ ไหนอะไรยังไงเหลือเจ็ดรอบกับคูณหกเหลือหกรอบคูณหกมาหรือเปล่ามาหรือเปล่ามาอยู่มาแล้วมาแล้ว มันยังไม่ไหลครับ จ่ายหน่อยสิฮัลโหล เฮ้ย สั่งได้หนึ่งใจเอ้ยวายแตกอกแถวสองเชื่อมหรือเปล่าเอ้ยวายแตกอกแถวสามสี่ฮัลโหล เอ้ยไหลปุยไหลไปลุยไปจ้า เต็มกราฟครับจ้า เออของจริงตามเฮียได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะจ๊ะเฮียจะปักหมุดไว้ในช่องคอมเมนต์เด้อเออเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย ลึกเข้าใจหรือเปล่าเออกดไลค์ให้เฮียด้วยนะจ๊ะพอได้เป็นกำลังใจนะจ๊ะเออ อยากให้เฮียรีวิวเกมไหนเล่นเกมไหนให้ชมก่อนทุนเท่าไหร่บอกได้เฮียสิเติมเขาเลยสิล่องเล่นให้มึงเออว่ามันเขาดีบ่พอได้เป็นนำร่องพอได้เป็นแนวทาง ให้เพื่อนๆนะจ๊ะนะจ๊ะ เออเต็มคาราเบล เออเอาพี่หลามอย่าอย่าโชว์ดิอย่าโชว์หน้าดิพี่หลาม <laughs> เออเฮียหลามอยากโชว์เต็มหน้านะเมื่อกี้เต็มคาราเบลหน้าหน้าบัน <laughs> เออมันก็ดีงี้จัดไปเบสตันเบสตันเออ เนี่ยเนี่ยห่วย เล่นช่วงเวลานี้นี่ตลอดเลยคนเล่นเยอะนะจ๊ะเออค่ายที่เฮียเล่นอยู่อืมมันจะติดรถนิดนึงไม่เยอะหรอกเออคนมันเล่นเยอะค่ายนี้มันเข้าดี เออคนเล่นเยอะมาไล่ไปลุยไปเบียดสี่ร้อยนะจ๊ะไล่ไปว้ายดิโล่สีน้ำเงินเฮียเรียกโล่นะจ๊ะว้ายไหลไปลุยไปว้ายคูณแปดว้ายเต็มกราฟครับจ้า เอ้ย เออ super mega วันนี้สาวถ้ำทองรอดตายแล้วตูนรอดตายแล้ว <laughs> เอออีกสักทีดิแจกหรือเปล่าเออของจริงตามเฮียได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะจ๊ะโอเคหรือเปล่าเออฝากกดไลค์กด subscribe ให้เฮียด้วยนะจ๊ะอยากให้เล่นเกมอะไรบอกเฮียได้โอเคหรือเปล่าเออดูเพื่อความบันเทิงไม่แนะนำให้ทำตามนะจ๊ะนะจ๊ะ <laughs> เอ้ยเต็มคาราเบลสาวถ้ำแจกแจกดีวันนี้ตามเฮียเลยที่ลิงก์ด้านล่างโอเคหรือเปล่าอืมวันนี้เฮียไปก่อนแล้วเล่นได้ต้องรู้จักพอนะจ๊ะนะจ๊ะเออไปแล้วนะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ